อืม แล้วก็ถ้าพูดในฐานะแม่ เพราะว่าหนูก็มีลูกเนาะ
ครับ ครับ
ก็ เรา เราเลี้ยงเขาแบบ เรา เราอยากให้เขาเกิดมาเองอะ ใช่ แล้ว เราจะไปคาดหวังตรงนั้นมันก็ไม่ถูกเปล่า
คาดหวังตรงไหนครับ
ต้องมาชดใช้บุญคุณ ตอบแทนบุญคุณ อะไรแบบเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ครับผมมันมันผมไม่ได้จะสื่อแบบนั้น ตรงที่ว่าเราเราจะไปหมายถึงว่าจะต้องมาให้คาดหวังให้เขามาทดแทนบุญคุณเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
คือผมเองผมก็ไม่ได้คาดหวังผมก็บอกว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของของแต่ละคนของลูกด้วย อืม
ใช่
คือถ้าถ้าลูกอะมีความรักต่อเรา
ถ้าเขาถ้าเขาจะไม่ตอบแทนมันก็ไม่ผิดนะ
ถ้าเขาไม่ตอบแทนมัน
ถ้าเขาไม่ได้รู้ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกถึงตรงนั้นว่าแบบ ต้องตอบแทนอะ
ไม่ไม่ได้รู้สึกถึง ถึงตรงที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องตอบแทน เขาก็ไม่ผิดเหรอครับ
ไม่ผิดนะ
เอาแล้วคุณเอาอะไรเป็นตัววัดนะครับ
อ่า เอาอะไรเป็นตัววัด
อืม
แล้ว คือ ยังไงอะ <chuckles>
แล้วแล้วแล้วคุณวัดจากอะไรว่าแบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิด
ก็ ก็เนี่ยเรา เราไม่ได้ เขาไม่ได้ขอเรามาเกิด เข้าใจเปล่า เราทำให้เขาเกิดมาเองอะ เราก็
อืม คือเราทุกคน
เลี้ยงดูเขาด้วยความรักอะ
คือคือ ครับ
เออ
คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อะครับ คนเรา
ไม่ได้ อืม
อืม
มันเลือกเกิดไม่ได้จริง แต่คุณเลือกทำให้เขามาเกิดอะ เขาเขาไม่ได้ขอมาตรงเนี้ย
เอาอัน อันนั้นมันมันก็อยู่ที่ความรับผิด
เออ คุณก็พูดถูกแล้ว เขา
ใช่ครับ
เลือก เขาเลือกไม่ได้
อันนั้นมันก็อยู่ที่ความรับผิดชอบของเราแล้วถูกไหมครับในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่ที่ความรับผิดชอบของเรา เราเป็นพ่อเป็นแม่
อืมมันเราก็ต้องรับผิดชอบเขาอยู่แล้วตรงเนี้ยแต่ถามว่า คือต้องถามจิตใจลึกๆของคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าสมมุติว่า เราทำให้เขาเกิดมาแล้วแล้วเรารับผิดรับผิดชอบชีวิตเขาเงี้ย เราทำให้เขาเกิดมาหนึ่งอย่างที่สองคือด้วยหน้าที่ที่เราต้องดูแลเขา ส่งเสียเขาเรียนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า
อือฮึ
ลูกลูกคุณมีความรักมีความรักต่อคุณแล้วเงี้ยถ้าเกิดเขาตอบแทนคุณคุณจะดีใจป่ะ
ดีใจค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดอยู่ๆเขาทิ้งขว้างคุณไปเลยอ่ะ คุณรู้สึกเสียใจหรือดีใจ
ก็เสียใจค่ะ ก็เสียใจค่ะ แต่ไม่ได้ว่าต้องไปบังคับเขามาตอบแทนนี่
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องบังคับ อย่าอย่าเพิ่งไปถึงเรื่องบังคับอันนั้นยังไม่ได้พูดถึง ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องบังคับใครนะ ผมแค่อยากอยากถามว่าเพราะในฐานะพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยถ้าลูกมีความรักต่อเราจริงๆอ่ะถ้าเกิดเขามาตอบแทนเราเนี่ยเราจะรู้สึกดีใจและอิ่มใจใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นแม่เราทำให้เขาเกิดมารับผิดชอบชีวิตเขาแล้ว แล้วเขาไม่เห็นค่าไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เราจะรู้สึก ดีหรือรู้สึกแย่
เออ
อ่ะถ้าถ้ามันรู้สึกไม่ดีอ่ะ มันก็ผิดแล้วครับ ผิดในที่นี้มันหมายถึง ผิดธรรมชาติ คือเราจะไปคิดอย่างนั้นได้ไงคือคือเราเราไม่รู้สึกแล้วอ่ะ อ่าลงเลย